บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนักกุใดนะผมหรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี เดี๋ยวเก็บข้าวของนะผม ไปสปป.ลาวครับ ก็มีผ้าเช็ดตัว นอน นอนวัดเช่นเคยนะผมนอน อ่าวัดพระอาจารย์ ที่ ผ้าไม่แห้งเลยทีเอ้ย นี่ครับ ไปสองคืนสามวันเช่นเคยนะครับผม เอฟ ซี ไปมอบเสื้อผ้านะครับแล้วก็ไปส่งญาติพี่น้องที่มาเที่ยวบ้านเรานะครับผม เอฟ ซี บ้านเขาสวยงามสวยงาม ธรรมชาติสวยงามนะครับผม มันก็น่าไปเที่ยวอยู่นะครับ ผมชอบเลยครับเห็นแล้วชอบเลยนะครับ เอฟ ซี รถไปได้สองคันนะ เอฟ ซี สองคันนะครับผม รถเอ็นไนเรารถของท่านพระอาจารย์นะครับผม แต่เสื้อผ้าของคงเอาไปไม่หมดนะครับเพราะว่ามันลายเพราะพี่น้องมันลายให้ ต้องทยอยกันครับทยอยกันนะครับผม เดี๋ยวงวดหน้าครับงวดหน้าก็ งวดหน้าเขาได้เหมารถสิบล้อไปครับเยอะนะครับ เอฟ ซี นี่ครับผม เดี๋ยวจะเยี่ยมไปหาสาวลาวกัน นะครับ เอฟ ซี หาสาวลาวดีกว่า หาจีบสาวลาวดีกว่า นี่ครับเก็บ ครับเราเอาไปเยอะ เอฟ ซี นะก็ แค่ สามวันสองคืน นะครับผม เอาขนมอยู่ใกล้กินก่อน อยู่ใกล้
Thì bảo tôi đưa kia và đưa tôi.
เอาไปไป
Hả?
เออโม
เอาแม่ที่ไหนตัวไปเตรียมหรอก
มามา
แม่
มามามา คุณยายบอกเอายาไปด้วย คุณยายไปห่วง
ยาก่อน
อย่าไปห่วง เดี๋ยวเอาสาวลาวมาฝากคุณยายด้วย อืม รุงพลังอะไรพี่ไม่รู้เลยไปเลย อืม มียาอะไรไปฝากเขาป่ะ
ไม่มีนี่
ฮะ
ตัวไหน
ตัว
เกท้องเสียตัวไหน
ฝากพ่อ ไหน
ฝากให้น้องเลี้ยงเรียวเลี้ยงเดียวดู
ฮะ
นี่ อันนู้น
ยา
ตัวนี้อะไรนั่น
ยาเลย
นี่แก้หวัดแล้วเนี่ย
เหรอเออ
แก้หวัด
มันมันอยู่อย่างมันยา
มันอยู่ไหนพี่สาวมาเพิ่งมาเมื่อกี้นี่
อ๋อเอายามาจากกรุงเทพดีนะ
เออ
พอดีพี่สาวทำงานอยู่กับคุณหมอครับเอายามาด้วยทีนี้
แก้คันก่อนนะ
ก็ เราก็จะไปฝากพ่อพ่อเดียวด้วยนะครับผม
ใน ในแก้ปวดท้องให้น้อง
แก้ปวดท้องให้น้องให้ทีแก้ปวดท้อง
เอานี่นี่
ด้วยมันกล้อง
ดูกลองกลองมานี่กลองคันมานี่
เห็นหรือเปล่า ใหญ่ผมไม่กลัวกล้อง
กลัวอะไร จัดเข้าของนี่
เออ นี่เดี๋ยวไหน
นี่เจ็บแข้งเจ็บขา นวดให้น้องอีก
อันนี้ ให้น้องน้อง
แก้คันคนไหน แก้ปวดขาไหน
อืมเก็บค่าของคุณยาย
คน <laughs> นี่แก้อะไรลูกเนี่ยดู
เก็บบัตรนะ
แก้บัตรเอาไปเอาจัด
อืม ก็มีครับบางทียาที่พี่สาวมาแต่กรุงเทพนะครับผมไอ้สี่
ไม่ได้หมดอายุนะจัดมาใหม่ๆเลย
คือ ยาทำงานอยู่กับคุณหมอครับคุณหมอก็ให้ยา
คัน ปวดขา
มาด้วยผมก็ถือโอกาส ไปฝากกับ
น้อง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 เลี้ยงเดียวพ่อเลี้ยงเดียว
น้อง พอเดียวด้วยนะไอซี
อืม
มียาแก้หวัดนะครับแล้วก็
ยายยายไม่เป็นไรหรอกอยู่ใกล้หมอ
เอ่อ
เออ
แก้ปวดท้องไอซีแล้วก็แก้ท้องเสีย
เออ เออครีมมาไปด้วยไหมเนี่ย
ครีมอะไร
ครีมพานาโต
โอ้หน้าดำต้องทาเลย
ว้า <laughs> เอาไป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 
โอ้ เอาครีมไปสิ
ไม่ได้นะต้องรอนะลูกแม่นะ
ใช่
<laughs>
ไอ ดับเบิลยู
ไอ้ลูกยูนี่เอาตัวไหนในเตียเตียดีเก็บปากเก็บตัว
โอ้ยเพื่อไป ทำชาวไหนทำเนี่ย
เอาสองตัว หาเลย
โอเค โอ้ของฟังไอ้นี่ครับยา
ยาอะไร
ให้ไรให้ไร ทาหน้าไอ้ดี
ทาหน้า
หน้าผมดำเลย
เอาไปไปให้น้องมามาให้น้องเลยยาเด้อ
เดี๋ยวโอเค
แกปวดท้องดูนะอธิบายการกินให้เขาด้วย
ก็ เออละรู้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 
เออ
นะครับผม
เดี๋ยวเขากินมั่วนะ
อันนี้ไปแล้วเนี่ยไปรู้ป่ะ ไม่โอ้ไม่โอ้ยไม่ไปเลยโอ้ยแต่แล้ว จะพาหลานไปดูกัน
ไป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 เพื่อนรอได้ไปไป
ไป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 ร้านไปรู้ไหม ไปรู้ไหม ทำไมไม่ไป นี่ตังทอนเอาเก็บเป็นตังทอนนี่เดี๋ยว
ถอยมากับความเสื้อผ้าเงินเลยยาเลยให้น้องอ่ะ
เออ คุณแม่ก็ฝากเสื้อผ้า ให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็
โดยเฉพาะ
เงินอีกห้าร้อยบาท เอฟ ซี
จ้า
รวมทำบุญให้กับ
ขอบคุณ
แฟนของพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผมทำบุญ
อืม
นะครับผมหลานบอกว่าไปไหมไม่ไปโอ้ หลานมีตัวเดียวครับ
ตัวตึง
มีตัวตึงตัวเดียวก็อดทนหน่อย โดนด่าอดอดเอาผมเนี่ย ห้องก่อน
เอ้ย
ไอ้หาไว้
ถอยไปอย่าเรื่องเสะเป๊ะมันโจะ
อ่าได้เสือมาข้าวสารเออข้าวสารดู
ได้เหรอ เอาไปไปไป
เอาข้าวสารด้วย
ไปพาพาพาเลี้ยงเดียว
เออให้พ่อเดียว
ไป
เราพอมีครับ เอฟ ซี อืม
อืม
หลวงพ่อเอ๋
นี่เลย
หลวงพ่อ
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
นี่เลย
เดี๋ยวจะเอา
ข้าวสารหนึ่งกระสอบ
ข้าวสาร เอฟ ซี ฝากพ่อเลี้ยงเดียวนะครับผม
ทำบุญด้วย
ทำบุญคุณแม่บอกว่าฝากไปด้วยนะครับ เอฟ ซี เอ้าฝากเข้าไป นี่จะเป็นครับจะเป็นเพราะว่าไม่มีนี่คือจบนะครับผม
สงสาร
อืม นี่ครับผม
ไปไปไปเอาไปเลย
เออเดี๋ยว มีถุงอยู่
ไปไปไป
โอเคครับผมครับรอครับรอสวัสดีครับ